สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย channel นะคะ วันนี้พวกเราทุกคนในครอบครัวพากันไปตรวจ test โควิดกันอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน แล้วคราวนี้เป็นอันนี้คือระหว่างทางนะคะทุกคน ระหว่างทางช่วงที่เราตรวจกันเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางพอดีเราจะต้องผ่านทะเลไง แล้วทะเลตรงเนี้ยคือเมื่อตอนก่อนที่ว่านุ้ยจะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวออกว่า ปลาวาฬ เขาเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนก็คือปลาวาฬเนี่ยเขาจะ มาให้เราเห็นเฉพาะช่วงหน้าหนาว คือปลาวาฬเนี่ยเขาจะอยู่ที่ จะอยู่ที่อากาศเย็นๆอากาศหนาวใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือเขาอพยพมากันอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วคราวนี้ช่วงที่ว่านุ้ยไปเนี่ย นุ้ยเห็นว่าบรรยากาศมันดีบรรยากาศมันสวย ก็เลยให้พ่อบ้านน่ะเขาจอดอยู่ที่ที่จอดรถแล้วก็แต่พวกเราทุกคน นั่งอยู่บนรถนะคะทุกคนนั่งอยู่บนรถนะคะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะพวกเราทุกคน ยังมีความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่นะคะทุกคน และไอ้จุดจุดที่เราเห็นเห็นไหมคะที่คล้ายๆเรือสำเภานะไม่ใช่เรือสำเภานะคะแต่ว่าเป็นน่ะเป็นสัญญาณเป็นตัวจับสัญญาณปลาฉลามค่ะเป็นตัวจับสัญญาณปลาฉลามนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยที่นุ้ยวงกลมไว้เนี่ยทุกคน วันนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะคะทุกคนอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยลมแรงมากเลยแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะแล้วคราวนี้คลื่นที่เขามานะมันไม่ใช่คลื่นลูกใหญ่ๆนะคะก็คืออ่าผิวผิวน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนมันก็ได้ความสวยงามได้บรรยากาศอีกอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่นุ้ยหายป่วยนะคะทุกคนนุ้ยก็คงจะขึ้นไปนั่งอยู่บนโขดหิน ขึ้นไปนั่งอยู่บนโขดหินในในจุดที่ว่านุ้ยชอบไป นั่งถ่ายวิวดูปลาวาฬบ่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคน บางทีบางครั้งถ้านุ้ยโชคดี นุ้ยก็จะไม่เจอแต่เฉพาะปลาวาฬนะคะนุ้ยก็จะเจอปลาโลมาด้วยแล้วก็ เหล่าปลาอื่นๆด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าบางทีบางครั้งถ้าปลาวาฬเข้ามาอย่างเงี้ยปลาโลมาเขาก็มาเล่นด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนกับว่าเขาไล่งับเขาเหมือนเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบนิเวศเป็นวิถีชีวิตของเขาอะเนาะเขาก็ปลาวาฬเขาก็จะไล่งับปลาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วคราวนี้ปลาโลมาเขาเห็นเขาก็จะมาบางทีเขามาเป็นฝูงใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นุ้ยชอบตรงเนี่ยค่ะ เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรน่ะ เป็นเสาไฟ เสาไฟแล้วก็ อ่า เขาจะทำคล้ายๆกับรอยยิ้มค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เป็นรอยยิ้มแล้วก็มีมุมปากยกขึ้นด้วย <laughs> น่ารักอีกแบบนึงนะทุกคนดูดิ นี่ก็คือหลายๆหาด ก็จะมีตรงสัญญาณจับปลาฉลามเกือบจะทุกหาดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าปลาฉลามเขาเข้ามาบ่อยมากเลยค่ะทุกคน เข้ามาบ่อยมาก เฮ้ยนะ เอ้ยทุกคนดูดิ เราโชคดี เราโชคดี เอ้ย เอ้ย ดูดูดู อันนี้คือปลาวาฬนะคะ ทุกคน ดูปลาวาฬ ดูปลาวาฬนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน เอ้ย ดู ดู ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหม เอ้ย เอ้ย เห็นไหมคะ นี่ถ้าสมมุติว่าคลื่นหรือว่าลมมันไม่แรงขนาดนี้นะคะ ทุกคนเราอาจจะเห็นภาพชัดมากกว่านี้นะคะ นี่เขาเข้ามาใกล้เรามากเลยนะคะ บางทีบางครั้งเขาก็อาจจะหลงเข้ามาในในชายหาดก็มีค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บางทีบางครั้งเขาก็มากันยกครอบครัวเลยนะคะ เมื่อตอน สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นเห็นมีลูกเขาด้วย ลูกปลาวาฬนะคะ ประมาณ สามสี่ ตัวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มีแม่เขาแล้วก็มี ลูกๆอีก สองสาม ตัวว่ายอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ว่ายวนไป บรรยากาศดีนะทุกคน แต่ว่าลมแรงมาก แล้วก็อากาศเย็น เย็นมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีคนเล่นเซิร์ฟเลยค่ะทุกคน ไม่มีใครเล่นเซิร์ฟเลย เพราะว่าลมค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็ เรือก็น่าจะมีแต่เรือใหญ่นั่นแหละค่ะทุกคน เรือสินค้า อืม เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า South South อ่า South Maroubra นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ที่ว่าเป็น อ่า ที่ว่าเป็นโขดหินที่ยื่นออกมานี่แหละค่ะทุกคน เนี่ยเรามี นะคะ นั่งชมวิวบรรยากาศ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ว่าอาจจะติดกับ อ่าราวเหล็กตรงนี้ เพราะว่าพวกเรา อ่า นุ้ยนั่งอยู่ในรถนะคะ ทุกคน นุ้ยนั่งอยู่ในรถ แล้วคือภาพที่จับได้นี่ก็จับได้ ได้แบบนี้นี่แหละทุกคน อาจจะติด อ่า อาจจะติด อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดรั้ว ติด อ่า บรรยากาศ แล้วก็ติดคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่อย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่า เอ่อ เราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน แต่ก็ อย่าง อย่างน้อยๆเราก็ได้ ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ อ่า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ อ่า รับชมด้วยกันค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ให้นุ้ยหายจากอาการป่วย แล้วก็หายจากกักตัวแล้ว นุ้ยอาจจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปนั่งชมบรรยากาศกันที่บนโขดหิน แล้วก็พาไปนั่งชม อ่า ดูปลา ปลาวาฬ ดูปลาวาฬกันแบบว่า สดๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะคือปลาวาฬเนี่ยเขาจะมาทุกวันนะทุกคน เขาจะพาลูกเขาว่ายน้ำจากทางเหนือลงไปทางตอนใต้ คือทางเหนือเขาก็จะมาจากทางฝั่งซิดนีย์ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะพาลูกเขาว่ายน้ำลงมาตรงฝั่งแถวบ้านนุ้ยเนี่ยเพราะว่านุ้ยบ้านนุ้ยนี่อยู่ห่างจากซิดนีย์นี่ ประมาณน่าจะประมาณสิบกิโลได้ค่ะเพราะว่าเราอยู่ทาง South ซิดนีย์ใช่ไหมคะเราอยู่ทางตอนใต้ของซิดนีย์ค่ะทุกคนเนี่ย ปกติปกติถ้านุ้ยไปนั่งถ่ายคลิปที่วิวทะเลแบบนี้นะคะทุกคนจะเห็นนกนางนวลน่ะ นกซีก็เยอะมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้ลมน่าจะแรงมากไปค่ะทุกคนคือแทบจะไม่เห็นบินเลยค่ะทุกคนเห็นก็แบบว่าเห็นก็แค่ห่างๆคือไม่เห็นมีบินขึ้นมาเลยค่ะทุกคน สงสัยไป คงจะหนาวแหละคงจะหนาวคงไปหลบอยู่ในโขดหินที่ไหนสักแห่ง ชมภาพบรรยากาศท้องทะเลและวิวสวยๆชมเพลินๆไปค่ะทุกคน ตอนนี้นุ้ยรู้สึกมีอาการที่จะเจ็บคอคอแหบคอแสบคออีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งค่ะ บาย